เมื่อเด็กอายุ สิบสาม พูดว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป เรากำลังอยู่ในยุคที่หลักการแพ้หลักกู หลักพวกกู เรากำลังอยู่ในยุคที่มีแม่แบบที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี เดี๋ยวนี้ข่าวสารมันถึงกันหมด ไม่ว่าจะเด็กไม่ว่าจะผู้ใหญ่ ก็สามารถรับรู้ข่าวสารได้หมด ประเด็นที่โด่งดังในโลกปัจจุบันนี้ก็เรื่องของความยุติธรรม ความเท่าเทียม การมีสิทธิเสรีภาพ ในการที่จะพูดในการที่จะออกความคิดเห็น ในเรื่องต่างๆ ในสิ่งต่างๆ ซึ่งเป็นประเด็นที่ร้อนแรง ความเหลื่อมล้ำต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของความเท่าเทียมความยุติธรรม เดี๋ยวนี้เด็กมันเห็นหมดคนไม่ได้ทำอะไรผิดก็ติดคุกได้ คนดีก็สามารถติดคุกได้ เป็นแพะรับบาป คนไม่ดี คนทำผิดรอดตัว คนมีเงินมีอำนาจรอดตัวไป ถามว่าสิ่งเหล่านี้ในสมัยก่อนที่วัตถุเทคโนโลยียังไม่เจริญมันมีไหม มันก็มีนะ มันก็มี แต่ว่ามันไม่เยอะเท่าปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยมันเห็นเด่นชัด เพราะว่ามันมีอินเทอร์เน็ต ข่าวสารมันไร้พรมแดน ทุกผู้ทุกวัย ทุกนาม สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลกันได้หมด มันไม่แปลกที่ว่า เดี๋ยวนี้เด็กจะมีวิธีคิดแบบนี้ แล้วก็เชื่อว่าไม่ได้มีวิธีคิดแบบนี้แค่คนสองคน แต่มีเป็นจำนวนหนึ่งหรือจำนวนมากด้วยซ้ำที่มีวิธีคิดว่าทำดีมันก็ไม่ได้ดีอ่ะ คนทำชั่วก็ได้ดีเยอะแยะ คนหัวประจบได้ดีเยอะแยะ คนไม่จริงใจ คนเสแสร้งเนี่ย กลับได้ดี คนตรงไปตรงมา คนทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์กลับไม่ได้ดี อย่างเงี้ยมันก็มีให้เห็น ให้เห็นอยู่ทุกวันจนทำให้วิธีคิดของเด็กเนี่ยมัน มันเปลี่ยนไปจากความเป็นจริงต่อไปแนวคิดนี้ก็จะเปลี่ยนจากหลักกูมาเป็นหลักการ หลักการในการใช้ชีวิตเลยนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายนะ เมื่อหลักกูกลายมาเป็นหลักการในการเอามานำทางใช้ชีวิต หรือว่าถ้าเกิดอนาคตได้เป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมา แล้วนำไปใช้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเสียหายขนาดไหน ถ้าหลักกูกลายเป็นหลักการนำด้วย อัตตาธิปไตย เอาตนเป็นใหญ่ เอาพวกตนเป็นใหญ่ คิดดูว่าชาติบ้านเมืองจะเสียหายขนาดไหน สังคมนั้นๆในองค์กรนั้นๆจะเสียหายขนาดไหน ถ้าไม่ได้ใช้หลักการที่เป็นธรรมาธิปไตยเนี่ย สังคมนั้นแย่แน่นอน เราก็เลยต้องมาศึกษาแล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมเด็กยุคนี้ถึงคิดแบบนี้มากขึ้น หนึ่ง ข่าวสารมันเข้าถึงได้ทุกคน โลกมันเปิดกว้างขึ้น แล้วก็ไอ้ข่าวสารประเภทอย่างเงี้ยมันมีมากขึ้น เนี่ยมันมีมากขึ้น คนเรื่องของความไม่เท่าเทียม เรื่องของความไม่ยุติธรรม เรื่องของคนทำผิด คนรวยอยู่สุขสบายแม้จะทำชั่วขนาดไหนก็รอดตัว ส่วนคนจนก็เข้าคุก คนไม่ได้ทำผิด ก็เข้าคุก นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเรากำลังสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี เรากำลังทำให้ประเทศของเรานั้น มันไม่ใช่ประเทศที่สมควร ถ้าเป็นในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยในจักรสี่ ปฏิรูปเทสวาสะอยู่ในประเทศอันสมควร ประเทศที่เหมาะสมประเทศที่ดีงาม แต่ตอนนี้ประเทศของเราเนี่ยมันกำลังจะเต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมที่ สภาพแวดล้อมที่มันไม่ดีงาม สภาพแวดล้อมที่มันมีแต่หลักใครเป็นใหญ่ ถ้าหลักพวกกูเป็นใหญ่ก็คือ ก็ต้องเอาตามหลักพวกกู มันไม่ใช่หลักประชาธิปไตยที่เป็นหลักที่ที่ใช้ธรรมาธิปไตย มันกำลังจะเป็นหลักประชาธิปไตยที่จะเป็นหลักกูซะมากกว่า เสียมากกว่า อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้เด็กเขากำลังสงสัย เขากำลังสงสัยว่าสรุปแล้วชีวิตเขาเนี่ยจะได้ดีเพราะอะไรกันแน่ เขาจะได้ดีจากอะไร เขากำลังหมดความเชื่อมั่นว่าเขาทำดีเขาจะได้ดีจริงไหม แค่วัดผลจากปัจจุบันเนี่ย วัดผลจากการกระทำเนี่ย ว่าทำดีแล้วจะได้ความดี ทำชั่วจะได้ความชั่วเนี่ย เขาก็ยังไม่เชื่อแล้ว อย่าไปพูดถึงว่าสวรรค์นรกที่ในภพภูมิหน้า ชาตินี้ชาติหน้าชาติต่อๆไป เรื่องเทวดานางฟ้าวิมานอะไรพวกเนี้ย อาตมาเชื่อว่าเด็กส่วนใหญ่เขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยนะ เพราะเขาเห็นว่าแค่ปัจจุบันเนี่ยทำดีแทบตายก็บางทีก็ยังจะไม่ได้ดีเนี่ยมันก็มันก็จะมีความคิดแบบนี้ ซึ่งเราจะทำยังไงให้เด็กเยาวชนยุคปัจจุบันเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องของการทำดีได้ดี ความทำชั่วได้ชั่วที่ถูกต้อง เราจะทำอย่างไร เราจะเปลี่ยนวิธีคิดเขาอย่างไร ตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ เรื่องวิธีคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเขามี mindset แบบนี้นะ มีวิธีคิดแบบนี้ คุณคิดว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้เป็นผู้นำประเทศ ได้ไปเป็นผู้บริหาร ไปเป็นผู้ปกครองต่างๆ แล้วยังมีความคิดที่ใช้หลักกูมากกว่าหลักการเนี่ย เอาหลัก เอาหลักกู หลักพวกกูเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น เด็กไม่ผิดหรอกที่มีความคิดแบบนี้ เพราะเขาก็ยังเป็นเด็ก แต่ สังคมทุกวันนี้เนี่ย อย่างที่บอกเราเห็นความจริงแค่ด้านเดียว เด็กก็เช่นเดียวกัน เด็กเขาก็มองความจริงแค่ด้านเดียว แต่เขาไม่ได้มองความจริงในทุกมุม เขาไม่ได้มองความจริงในทุกด้าน เขามองความจริงเพียงแค่เขาเห็นข่าว ข่าวส่วนมากมันออกมาแบบนี้ ถามว่าในอดีตมันมีไหมสมัยก่อนที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตยังไม่มีเทคโนโลยี มันก็มีอ่ะทุกสังคมองค์กรทุกไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยคนทำชั่ว คนทำคนทำชั่วที่ มันรอดตัวไป คนทำดีที่ติดคุก คนไม่มีความผิดติดคุกเป็นแพะรับบาปมันก็มีทุกยุคทุกสมัยอ่ะแต่มันต่างจากสมัยนี้ที่ว่าสมัยนี้มัน คนมันเข้าถึงข่าวสารได้หมดนะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่มันก็มีสิทธิ์เข้าเข้าถึงข่าวสารได้เท่าเทียมกันเด็กมันเห็นข่าวแบบนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้น สื่อก็มักจะประโคมข่าวที่เป็นข่าวดราม่าข่าว ข่าวร้ายข่าวเสียต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เด็กเขาก็มีวิธีคิดแบบนี้ เรื่องแม่แบบ แม่แบบเนี่ยของสังคมเนี่ย สำคัญ เราสร้างแม่แบบที่ไม่ดีเด็กก็ทำตามแม่แบบที่ไม่ดีสองเรื่องหลักการ ถ้า เราไม่ใช้หลักการ แต่เราใช้หลักกูเนี่ย เสร็จแน่นอน ถึงจะใช้หลักการแต่ถ้าไม่ประกอบด้วยหลักธรรมาธิปไตยก็จบเหมือนกัน ถ้าใช้หลักที่เป็นอัตตาธิปไตยหลักกู เอาหลักพวกกูเนี่ย มันก็เป็นหลักการที่ผิดเพี้ยน เหมือนประชาธิปไตย ประชาธิปไตยที่ฟังเสียงส่วนมากก็จริง แต่เสียงส่วนมากนั้นเป็นเสียงส่วนมากที่เป็น เสียงพวกกู พวกของกู เสียงที่ไม่ใช่พวกกู มีความคิดเห็นต่างจากกู มีความคิดที่ ไม่เห็นด้วย กลับกลายเป็นศัตรู เป็นศัตรูต้องกำจัด ต้องยัดความผิดให้ อย่างนี้มันก็ไม่ใช่หลักที่ประชาธิปไตย มันก็เป็นหลักกู การสร้างค่านิยมแบบเนี้ย สร้าง สร้าง สร้างหลักแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นบ่อกเกิดให้คนมีความเห็นแก่ตัวเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะเด็กก็จะมีความคิดว่าถ้าเราจะอยู่รอดในสังคมทุกวันนี้ เราก็ต้องตามค่านิยมตามหลักนี้ เราก็จะต้องทำตัวปรับตัวให้เข้ากับหลักนี้ ให้เข้ากับพวกกูหลักกู ก็จะกลายเป็นการเป็นสร้างกลุ่ม สร้างหมู่ขึ้นมา เพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอยู่รอดในสังคม สังคมทุกวันนี้เนี่ยเรากำลัง เรากำลังสร้างเด็กนะโดยใช้แม่แบบ แม่แบบก็คือผู้ใหญ่ระบบต่างๆ สองสื่อที่คอยประโคมข่าว ประโคมข่าวแต่เสียหายหายประโคมข่าวอย่างเงี้ยเยอะมากขึ้นทุกวันข่าวสร้างสรรค์ก็ไม่ค่อยจะมี ข่าวที่ปลูกฝังวิธีคิดที่ดีๆต่างๆก็ไม่ค่อยจะมี